หนทางสู้
จับมือได้ค่ะ
ของคนที่ต้นทุน ต่ำ
เออ สาดเป็นไหนพี่น้อง
หอบฝันจากบ้านมาไกล
ไม่ไร
แต่เส้นชัยก็เหมือนใจดำใกล้สิถึงก็เที่ยวลง
เย่วัดไม่ว่า กันว่าเราตายยัง
ความ
จะเต็มปากอยู่
ได้กระติกเลย
ซ้ำๆวนๆอย่างนั
ใจแล้ว สร้างสปายสิบสองขวดอ่ะ
้น
เออ
สั่งเมี่ยวบอกสิบส
เอา
มาบัดนี้
ปายสิบสองขวด
ลังหนึ่ง
เออกำลังมา
คิดฮอดแต่หน้าแม่
บอกถึงร้านเราถึงร้านสอง
ยามที่ความอ่อนแอไม่เย้ยยัน อีพ่อ มาเข้าฝัน บอกลูกชายเจ้าสิทำได้สำนีบ่
แต่ยี่เธอรถวิวกับดังแห้งอยู่เด้ รถวิวกับดังแห้งอยู่เด้
เอาซ้ำนี่ละมวนนี่
บอกลาท้อ ทำแม่และพ่อเฮายังลำบา
มันมวนได้นี่มันพอดีนะแม่เนาะ
ก
แมนคันแห้งก็นี่มันสิแตก
สิทุกข์ สิยากกะสิบืนสิฝื
ลูกเอไปนะจ้างแม่นะ
นไปต่อสิสู้ไม่หยุด
อืม
ผมน้อยคัก
สิสู้
กับ
หลายเนี่ย
สุดทางไป
พ่อบอกว่ามีลูกเลยสัว
เอา
นี่ยังก็
เอาบอกคือคุยกันดู
สวรรค์สิบ่รู้
เอ
อยู่คือมาถามกัน
ตนแน่บ่
มันมาเว้าเลยเออ
เออ
อดทน
เป็นยัง
แต่ลงเพจ
แน่เด้อ
เอมันมาบอกเลย
ตัวลง
แม่
ก็โพดมันก็ว่าโพด
ว่ามันไม่ลูก
พ่อ
เนาะ
ระหว่างที่รอลูกชายคน
เอผู้นั่นล่ะ
ผู้นั่นล่ะเอาแม่เห็นไป
นี้
เห็นตอนไปบ้าน
เออเสียผ่านรถรถบุ๊กมันบ่ได้ใส่
พี่ออยเมาไปอยู่เนี่ย วินอยู่
บ่มาเฮงบ่คือเอาแจ็คเนี่ยเนี่ย
เมื่อยครับ
ไม่ต้องห่วย
ยอมรับ ว่ามันเมื่อย
ต้องกินไอ้กับแก้